ถ้าได้ยินเสียงเสือคำรามกลางดึกในคืนเดือนดับ อย่าคิดว่ามันเป็นแค่สัตว์หิวโซ เพราะบางครั้งสิ่งที่ซุ่มอยู่ในป่าอาจไม่ใช่สัตว์ แต่มันคือเงาของบาปเก่าที่รอจะกินวิญญาณ คนทั้งหมู่บ้าน เสียงสายลมพัดใบไผ่สีกันเบาๆ เคล้าเสียงจักจั่นที่ยังครวญครางในยามดึก บ้านไม้ชั้นเดียวกลางหมู่บ้านโนนระวี ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เงาไม้ใหญ่ ในเขตตีนดงพญาไฟ เงียบสงบเกินกว่าจะเป็นค่ำคืนธรรมดา อิดอิดเนม เอ็งได้ยินเสียงนั้นไหม เสียงแผ่วจากก้านตองภรรยาท้องแก่ที่นอนเบียดอยู่ใต้ผ้าห่ม เรียกไอ้เนมที่เพิ่งหลับไปเมื่อไม่กี่อึดใจ ฮึเสียงอะไรอีกละเมีย ไอ้เนมขยี้ตากึ่งหลับกึ่งตื่น ก่อนจะได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ เหมือนสัตว์ใหญ่ย่ำผ่านใบไม้หลังบ้าน แล้วตามด้วยเสียงกรอบ เหมือนกิ่งไม้ใหญ่หักลงกระทันหัน เนม ท้องฉันมันจุกแน่นเหมือนจะคลอด ก้านปองพูดพร้อมน้ำเสียงสั้น ไอ้เนมเด้งตัวจากฟูกทันที มือควานหาปืนลูกซองใต้เตียง รออยู่ในนี้ เดี๋ยวข้าไปตามหมอตำแยมาให้ อย่าเปิดประตูเด็ดขาดนะ ก้านปอง ถ้ามีอะไรมาข่วน ก็อย่าเปิด ก้านตองพยักหน้า น้ำตาล่วง เธอจับหน้าท้องที่เริ่มเกร็งเป็นพักๆ มืออีกข้างกำลูกประคำเล็กๆ ที่แม่เคยให้ไว้ ประตูไม้ถูกเปิดออกช้าๆ ลมเย็นเฉียบพัดวูบเข้าในบ้าน เหมือนมีเงาไร้รูปร่างเล็ดลอดเข้ามาด้วย ไอ้เนมสาวเท้าผ่านเรือนหน้าบ้าน กลิ่นดินชื้นกับกลิ่นสาบบางอย่าง แตะจมูกอย่างน่าฉงน มันไม่ใช่กลิ่นสัตว์ป่า มันเหม็นสาบคล้ายกลิ่นของซากอะไรบางอย่าง ก่อนที่เขาจะก้าวพ้นแนวกล้วยหลังบ้าน เสียงฟ่อเบาๆ ดังขึ้นจากด้านข้าง แล้วเงาทะมึนขนาดใหญ่ก็กระโจนพรวดเข้าหา ปัง เสียงปืนลูกซองดังลั่น แต่พลาดเป้า ดวงตาแดงก่ำของเสือขนาดยักษ์สะท้อนแสงจันทร์ ไม่ใช่จ้องแต่มัน จดจำ มันเหวี่ยงคอและขาคู่หน้าตะปบเข้าที่อกของไอ้เนมอย่างแม่นยำ ล้มตึงทั้งร่าง กระบอกปืนหลุดจากมือล้มแตกกระจาย เสียงสุดท้ายที่ไอ้เนมเปล่งออกมาเป็นเสียงครวญเบาๆ เหมือนอ้อนวอน มันลากร่างเขาหายลับไปกับเงาไม้ ทิ้งแต่รอยเลือดหัวกระสุน และรองเท้าข้างหนึ่ง เนม เนม เสียงก้านปองกรีดร้องลั่นกลางดึกจนเพื่อนบ้านสะดุ้งตื่น บ้านหลายหลังจุดตะเกียงลนลาน เสียงโวยวายดังขึ้น ชาวบ้านพากันวิ่งถือไฟฉายปืนและมีดพระ ตรงมายังบ้านก้านตอง ไอ้เนมโดนเสือลากไปทางท้ายหมู่บ้าน ผู้ใหญ่พับในชุดนอน คาดผ้าขาวม้าข้างเอว คว้าปืนยาวประจำตระกูลมา ด้วยเสียงเครียด เอ็งว่าเสือเหรอ หรือมันเป็นไอ้ลายที่ว่า ใช่ ข้ารู้เลย ตานั้นมันแดงแปรไม่มีเสือธรรมดาที่ไหนตากลมอย่างนั้น รวมคนไว้ ใครมีปืนเอามา ไอ้แช่ม ไอ้ดู เอ็งสองคนไปเอาโคบเพลิงมาให้หมด เสียงฝีเท้าชาวบ้านดังตึงตังเป็นระลอกตามแนวลานดิน พากันเดินเข้าป่าแนวผาแดงลึกอย่างหวาดกลัว แต่กล้าหาญทุกคนต่างรู้ว่าถ้าเป็น ไอ้ลาย กลัวนั้นจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เสือ พรานคำที่เพิ่งกลับจากเดินป่าก็มาถึง เขายืนนิ่ง มองรอยเลือดที่หยดเป็นระยะตามดิน พร้อมสายตาเคร่งครึม มันลากไปกินเหมือนมันหิวจัด คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านพากันถอนหายใจ มีคนเปรยเบาๆว่า ถ้าเป็นตัวนั้นจริง มันไม่ใช่เสือธรรมดาแล้วล่ะ พรานคำเงยหน้ามองแนวต้นไม้ ก่อนจะเอื้อมแตะที่ลูกประคำเก่าๆที่ห้อยจากเอว แล้วพึมพำ ข้าเคยได้ยินเรื่องเสือข้ามแดน ที่ว่ากันว่าเป็นเสือผี แปลงเป็นคนได้ด้วยซ้ำแต่นี่มันคงไม่ใช่หรอก หรือว่าใช่ เสียงลมแรงจากป่าด้านหน้า เหมือนคำตอบที่ไม่มีใครอยากได้ยิน คืนนี้พญาไฟจะเผาความลับออกมาอีกครั้ง และเรื่องราวของสมิงในคราบนักบวชก็เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ในความเงียบงันที่ซ่อนอยู่ใต้ร่มเงาของต้นตะเคียนใหญ่นับร้อยปี แสงจันทร์ที่ลอดผ่านยอดไม้ลงมากระทบเพิงไม้เล็กๆ ที่ถูกมัดโยงด้วยเชือกเส้นเก่า ก่อเป็นกุฏิแขวนที่เรียบง่าย ริมลำธารลางสัก น้ำใสไหลเอื่อยส่งเสียงเบาๆ ราวกับธรรมะกล่อมใจ หลวงตาเพชรนั่งขัดสมาธิอยู่บนฟูกฟางบางๆ ภายในกุฏิ แขนขาเรียวบางใต้จีวรสีหม่น ดวงหน้าเรียบสงบอย่างผู้ปลงแล้วจากโลก เขานิ่งสนิทเหมือนหิน แม้เสียงไม้ไผ่ข้างลำธารจะลู่ลมกระทบกันครึนๆ ก็ไม่ทำให้ท่านไหวติ่งแม้แต่น้อย แต่ในความนิ่ง เสียงบางอย่างกำลังเข้ามาแทนที่ เสียงฝีเท้าหนักและช้า ราวกับสัตว์ใหญ่มากำลังย่ำเข้ามาใกล้จากแนวพงลึก ร่มเงาทวันสั่นไหว ฝุ่นผงปลิวขึ้นตามพื้น ใบไม้ร่วงปลิวกราวลงพื้น เหมือนมีมือยักษ์ปัดผ่าน หลวงตาเพชรยังหลับตาแน่น ไม่ไหวติ่ง เสียงลมหายใจแรงของบางสิ่ง ดังก้องอยู่รอบกุฏิ กลิ่นสาบสาง คละคลุ้งเข้ามารุนแรงอย่างผิดธรรมชาติ เหมือนซากศพเก่าที่ถูกทิ้งไว้นาน ปนกับกลิ่นเนื้อสดใหม่ที่ยังอุ่นอยู่ กรงเล็บคมจิกลงบนเปลือกไม้ หน้าเพิงกุฏิสั่นสะเทือนน้อยๆ จากแรงย่ำ แล้วเงาดำทะมึนก็เดินวนรอบกุฏิ มันเหมือนกำลังลังเลก่อนที่จะกัดหรือตะปบ เงานั้นเป็นเสือ ไม่ใช่เสือธรรมดา แต่มันเดินสี่ขาเหมือนสัตว์ และยังคงสายตาที่ไม่ละไปจากภิกษุเบื้องหน้า เจ้ามาทำไม เสียงนุ่มทุ้มดังขึ้นจากในกุฏิ หลวงตาเพชรยังคงหลับตา แต่น้ำเสียงสงบนิ่งของท่าน ราวกับสายธารเย็นจัดจนแสบผิว เจ้าคือสิ่งใด เหตุใดจึงวนเวียนกับเงาและอวิชชา เจ้าจำแลงเป็นสัตว์ร้าย แต่ในใจนั้นดิ้นรนด้วยความกระหาย เจ้าไม่ได้มาเพื่อทำ เจ้ามาเพราะหิวใช่หรือไม่ เสือหยุดเดิน มันคำรามต่ำๆเหมือนไม่พอใจ จากเงาทะมึน เสียงของชายผู้หนึ่งดังขึ้นแทน เจ้าพระนี่เก่งนักหนา อยากสั่งสอนข้าหรือไง ไม่อาตมาไม่สั่งสอนใคร แต่เตือนเจ้าในนามแห่งเมตตา หากเจ้าหลงอยู่ในเงา อย่าดึงคนอื่นเข้าไปด้วยเลย พอที ข้าเบื่อคำพูดแบบนี้นัก เงาดำคำรามเสียงต่ำ ก่อนจะพุ่งเข้าใส่กุฏิเต็มแรง ไม้ไผ่ที่ถักเป็นโครงกุฏิสะเทือนระรัว ทวันที่ยึดกับต้นไม้ขาดเสียงดังวืด แต่แล้วเงานั้นกลับกระเด็นออกมา เหมือนกระแทกกับกำแพงที่มองไม่เห็น เสียงร้องคำรามเปลี่ยนเป็นเสียงเจ็บปวด เสือตัวใหญ่ล้มกลิ้งบนดิน ก่อนจะค่อยๆผงหัวขึ้น เลือดสดสีคล้ำไหลจากมุมปาก หลวงตาเพชรยังไม่ลืมตา เจ้าถูกความจริงกระแทกต่างหาก ไม่ใช่อาคม อาตมาไม่สาปไม่อาฆาต ไม่ประสงค์ร้าย แต่เจ้าจะรู้สึกเจ็บ เพราะเจ้ายังกลัวอยู่ เสือค่อยๆถอย หายใจแรง ลมหายใจแผ่วกลายเป็นเสียงขู่ เสียงนั้นไม่ใช่ของสัตว์อีกแล้ว แต่กลับกลายเป็นเสียงแหบโหยแบบมนุษย์ที่กรีดในลำคอ ข้าจะกลับแต่ข้าจะไม่หยุด จนกว่าข้าจะได้มันวิญญาณคนในหมู่บ้านนั่น ข้าจะกินมันให้หมด แล้วเงานั้นก็หายไป เหลือเพียงกลิ่นเลือดเจือกลิ่นธูปไหม้บางๆ ลอยอ้อยอิ่งในอากาศ หลวงตาเพชรเป่าลมหายใจยาวช้าๆ ลืมตาขึ้นมองแสงจันทร์ที่ขุ่นมัวในม่านหมอก ดวงตาของท่านยังคงนิ่ง แต่ในแววตานั้นมีเงาสะท้อนของบางสิ่ง บางสิ่งที่แม้แต่พระก็ยังไม่อาจยังถึงได้จนหมด ตะวันเช้าส่องลอดแนวไผ่ ทาบเงาเบี้ยวลงบนพื้นดินเปียก ชาวบ้านในหมู่บ้านโนนระวี ไม่มีใครได้นอนหลับสนิท หลังคืนสยองที่ไอ้เนมถูกเสือลากไปกลางดึก กลิ่นธูปคละคลุ้งจากศาลใต้ต้นโพตรงกลางหมู่บ้าน และเสียงสวดมนต์เบาๆ ดังแว่วลอยมา ก้านตองนั่งพิงฝาบ้าน มือกุมท้องที่เริ่มบีบรัดเป็นระยะ ดวงตาหม่อลอย น้ำตายังอาบแก้ม เธอไม่ได้หลับทั้งคืน รอเพียงข่าวใดข่าวหนึ่ง เกี่ยวกับคนที่เธอรักที่สุดในโลก ถ้ามันไม่ใช่เสือธรรมดา แล้วมันเป็นตัวอะไร เธอกระซิบกับตัวเอง เสียงฝีเท้าหนักๆทำให้ทุกคนหันไปมอง พรานคำเดินเข้ามาพร้อมไอ้แช่มกับไอ้ดู ทั้งสามคนสะพายปืน และที่สำคัญหามอะไรบางอย่างที่ห่อด้วยผ้าผืนใหญ่กลับมาด้วย ผู้ใหญ่พลับขยับเข้ามา มือสั่นน้อยๆ ก่อนจะค่อยๆ เปิดผ้าออก เผยให้เห็นร่างของไอ้เนม ที่เหลือเพียง หัว แขน และขาเท่านั้น ลำตัวหายไป เหลือแต่กระดูกแทะละเอียดเหมือนของหมูที่โดนกินจนเกลี้ยง เสียงผู้หญิงกรีดร้อง ชาวบ้านพากันหลบตา บางคนพึมพำบทสวด ขณะที่ก้านตองสุดหวบร้องไห้จนไม่เป็นภาษา เราจะทำพิธีให้เนมตามทางชาวบ้านโบราณ ส่งวิญญาณไม่ให้ติดอยู่กับความแค้น ผู้ใหญ่พลับกล่าวเสียงสั่น หลังเสร็จสิ้นเรื่องราวเบื้องต้น พรานคำเดินแยกจากกลุ่ม หันหลังกลับสู่แนวป่าผาแดงลึกอีกครั้ง แม้ไอ้แช่มกับไอ้ดูจะอาสาไปด้วย แต่พรานคำปฏิเสธ ข้าอยากไปคนเดียว รอยตีนมันไม่ชัดเจน ถ้ามีคนมากจะย่ำรอยหมด เขาเดินตามแนวเลือดและเศษเนื้อที่หลงเหลืออยู่เมื่อครู่ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่ไม่ไกลจากลำธารลางสักหนัก ที่นั่นมีกุฏิเพิงไม้หลังหนึ่ง ห้อยอยู่ใต้ต้นยางใหญ่ กุฏิแขวนสั่นเบาๆตามแรงลม หลวงตาเพชรยังคงนั่งหลับตาอยู่บนฟูกเก่า ท่าทางสงบนิ่งเหมือนเดิม พรานคำหยุดยืนห่างๆ แล้วค่อยๆย่อตัวลงกราบ กราบนมัสการครับหลวงตา เป็นพรานในหมู่บ้าน ปลายดงพญาไฟ หลวงตาเพชรลืมตาช้าๆ ดวงตาใสนิ่ง มองพรานคำด้วยแววอ่อนโยน โยมตามอะไรมาหรือ ถึงได้มาคนเดียว เมื่อคืนเสือมันลากคนในหมู่บ้านข้าไปกิน รอยตีนมันพามาทางนี้ ข้าไม่กล้าละเมิดศีลแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ หลวงตาเห็นอะไรเมื่อคืนหรือเปล่า อาตมาไม่เห็นดอก แต่ได้ยินได้กลิ่น เสือมันมา มันวน มันคำราม และมันก็หายไปในความมืด หลวงตาเพชรพูดเสียงเรียบ ก่อนจะกล่าวอีกประโยคที่ทำให้พรานคำสะดุด บางทีสิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่มันเป็น อย่าหลงกับหลักฐานลวงที่ใครบางคนสร้างขึ้นเลยโยม พรานคำก้มหน้า ถอนหายใจอย่างขัดใจ แต่ก็เคารพ ไม่กล้าคาดคั้นต่อ หลังจากกราบลา เขาลุกขึ้น เดินอ้อมรอบกุฏิเฝ้ามองพื้นดินที่เต็มไปด้วยรอยเท้าทั้งเก่าและใหม่ บางรอยเป็นรอยตีนเสือ แต่แล้วสายตาของพรานคำก็สะดุดกับรอยเท้ามนุษย์ที่เดินต่อเนื่องจากตีนเสือ ไม่ใช่เท้าคนธรรมดา แต่เป็นเท้าเปล่า แถมยังจ้ำด้วยฝ่าเท้าเต็มๆ คล้ายเดินลุยดินชื้นโดยไม่สนโคลนตม รอยเท้านั้นนำไปสู่กุฏิอีกหลัง แขวนอยู่ใต้ต้นไม้ห่างออกไปราว 20 เมตร มันไม่เรียบร้อยแบบกุฏิของหลวงตาเพชร มุ่งปลิวไสว คล้ายกับถูกคนสับสนใจพับออก แล้วลืมเก็บ พรานคำเดินเข้าใกล้อย่างช้าๆ ระวังทุกฝีก้าว มือวางแนบปืนที่สะพาย นมัสการขอรับ เขากล่าวแบวเบา เสียงตอบกลับมาจากในกุฏิแหบพร่าเหมือนลมหายใจคนไข้ ใครหรือโยม ข้าชื่อคำเป็นพรานจากโนนระวีกำลังตามเสือกินคน เงียบไปครู่ก่อนเสียงจะพูดกลับมา ข้าเพิ่งมาเมื่อหัวค่ำยังไม่ทันปักกลดดีนัก เสือหรอ ข้าเห็นรอยตีนมันมาหยุดตรงกุฏินี่พอดีเลยอยากถามว่าท่านเห็นมันไหมขอรับ เงียบไม่มีคำตอบ แต่เสียงบางอย่างแทรกเข้ามาแทน เสียงหายใจ คล้ายเสียงกรนของเสือ พรานคำตาเบิกกว้าง กลิ่นสาบแรงขึ้นทุกที เขาย่อตัวลงกวาดสายตามองรอบกุฏิสายตาเจอเศษเหล็บขนาดใหญ่ตกอยู่ตรงใต้ต้นไม้ ไม่ใช่เล็บคน ไม่ใช่เล็บสัตว์บ้าน มันคือเล็บของอะไรบางอย่างที่กำลังแปลงร่างอยู่ภายใน พรานคำก้าวถอยหลังช้าๆ แล้วพึมพำในใจ ไม่ใช่พระ มันไม่ใช่พระ แล้วรอยเท้าที่ปรากฏบนพื้นก็หยุดเพียงใต้กุฏิหลังนี้ สิ่งที่อยู่ภายในไม่ได้สวดมนต์ มันกำลังหายใจ และคืนนี้มันอาจจะกลับเข้าไปในหมู่บ้านอีกครั้ง ค่ำคืนนั้น ท้องฟ้าถูกคลุมด้วยม่านดำสนิท ไม่มีแสงดาวแม้แต่ดวงเดียว หลอดไฟดวงเล็กหน้าบ้านแม่ปรางกระพริบติดติดดับ เหมือนหัวใจของคนในหมู่บ้าน ที่กำลังหวั่นไหวอย่างไร้สาเหตุ แม่ปรางนั่งซ่อนตัวอยู่ในห้องเล็กของบ้าน หลังจากกลับจากงานศพไอ้เนม พร้อมเสียงร่ำไห้ของก้านตองที่ยังไม่จางในหัวใจ เธอรู้ว่า พรุ่งนี้ใครๆก็อาจกลายเป็นรายต่อไป เสียงฝีเท้าดังขึ้น ดังก้องบนพื้นไม้ระเบียงด้านหน้า แม่ปรางแม่ปราง ข้าพรานคำเอง ข้ากลับมาแล้ว เอ็งช่วยข้าหน่อย รีบไปบอกไอ้แช่มกับไอ้ดูให้พาข้ากลับเรือนที เสียงนั้นเป็นเสียงของพรานคำจริงๆ ไม่มีผิด แต่แม่ปรางนิ่ง ไม่ตอบ เธอขยับเข้าไปใกล้รอยแตกเล็กๆ ที่ฝาบ้าน พลางส่องดู ใช่ พรานคำจริงๆกำลังยืนอยู่หน้าบ้าน เหงื่อซึมเต็มตัว ดูเหนื่อยและไม่ใส่หมวกที่เขามักไม่เคยถอด แม่ปรางลังเล แต่เพราะความไว้ใจในพรานผู้เคยช่วยเหลือเธอไว้หลายครา เธอจึงจุดตะเกียงและค่อยๆเปิดประตู ประตูไม้กำลังแง้ม แต่แล้วเสียงร้องตะโกนจากด้านล่างก็ดังขึ้นราวฟ้าผ่า อย่าเปิด รีบขึ้นไป นั่นมันไม่ใช่ข้า แม่ปรางสะดุ้งเหือก หันขวับไปทางเสียง พรานคำอีกคนวิ่งตรงมา ร่างสูงเท่าๆกัน หน้าตาเหมือนกัน เหมือนทุกกระเบียดนิ้ว สองพรานคำยืนจ้องหน้ากันข้าไงข้าคำตัวจริง เอ็งนั่นแหละเสือสมิง พรานคำอีกคนหัวเราะเยาะ เอ็งสิที่เป็นตัวปลอมไหนลองดูสิ ใครของแท้กันแน่ พรานคำตัวจริงยกมือจับลูกประคำ เอื้อมไปแตะปืนลูกซองแฝดที่พกติดตัวตลอดเวลา ก่อนจะพึมพำบทคาถา อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง ขอเดชเดชะปลุกศาสตร์อาวุธ อิติหิตังวินาศสันตุ ลมหายใจของเขาแน่นขึ้น จังหวะหัวใจเต้นดังปังๆในอก เขายกปืนขึ้นเล็ง ไม่ใช่เพื่อฆ่า แต่เพื่อแยกความจริงจากเงาลวง ปัง ปัง เสียงปืนสองนัดซ้อนดังลั่น กลิ่นดินปืนฟุ้งกระจาย พรานคำปลอมกระเด็นตีลังกา แต่แทนที่ร่างจะล้ม กลับลุกขึ้นมายืนอย่างเฉยชา กระสุนสองนัดเมื่อครู่ ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน เสียงหัวเราะต่ำๆดังออกมาจากลำคอของมัน ดวงตาแดงเรืองขึ้นในความมืด ฮ่าฮ่าไอ้พวกโง่ เก่งจริงก็มาจัดการข้าสิวะ สิ้นคำพูด ร่างของมันเปลี่ยนแปลงทันที กล้ามเนื้อเกร็งแน่น ผิวหนังแตกระแหง จนเปลี่ยนเป็นร่างของเสือโคร่งขนาดมหึมา ที่สูงเกือบเท่าคนสองคน ลายขนดำสลับเหลืองเด่นชัดในแสงจันทร์ที่ลอดเมฆออกมา มันคำรามกึกก้อง เสียงสะท้อนสะเทือนจากผืนป่าลึก ชาวบ้านในละแวกต่างวิ่งออกมาพร้อมไฟฉาย ปืน และมีดพระทว่าเมื่อเห็นเสือมหึมา กับพรานคำสองคนยืนเผชิญหน้ากัน พวกเขาต่างลังเล ใครตัวจริงวะ เสียงหนึ่งถามขึ้นท่ามกลางความสับสน พรานคำตัวจริงรีบตะโกน ยิงขึ้นฟ้า ข้าจะยิงขึ้นฟ้ายืนยัน ปัง เสียงปืนดังลั่นขึ้นไปสู่ท้องฟ้า เป็นนัดที่ไม่มีใครในหมู่บ้านกล้ายิงใส่ใครก่อน ผู้ใหญ่พลับวิ่งเข้ามา พูดเสียงหอบ มันกลับมาเหรอ ข้ารู้เลยว่าคืนนี้มันจะมา พรานคำหันมา ใช่ มันแปลงเป็นข้าถึงเรือนแม่ปรางแล้ว ผู้ใหญ่พลับพยักหน้า ก่อนตะโกนเสียงดัง ทุกคนกลับบ้าน คืนนี้โรยสายเสกให้รอบเรือน เด็กกับผู้หญิงห้ามออกนอกบ้านเด็ดขาด แล้วเขาหันกลับมาทางพรานคำ เราจะทำห้างเฝ้าทางหมู่บ้าน มันต้องมาทางนั้นแน่ พรานคำกับไอ้แช่ม ไอ้ดู้สะพายปืน ปีนขึ้นห้างที่สร้างชั่วคราวบนต้นมะฮึงใหญ่ ท่ามกลางลมเย็นระคนกลิ่นเปรี้ยวแปลกๆ ที่ลอยมาจากป่าลึก เขายื่นกระสุนพิเศษให้ลูกศิษย์ นี่คือกระสุนสัตตโลหะ เอ็งจำไว้ให้ดี อย่ายิงมั่วเด็ดขาด ข้าจะยิงก่อน ถ้าไม่ได้สั่ง อย่าแตะไกค่ำคืนถาโถมเข้ามา ความเงียบเข้าปกคลุม ท่ามกลางเสียงหายใจตื้นๆของชายสามคน เสียงฝีเท้าบางอย่าง ลากยาว เริ่มดังจากแนวพง มันมาแล้วเงาตะคุ่มโผล่จากพงไม้ ตัวใหญ่ราวควาย ลายดำเหลืองกระจ่างในแสงจันทร์ เสือสมิงแก่ค่อยๆเดินเข้ามา ช้าแต่ไม่กลัว มันแยกเขี้ยว ขยับกล้ามเนื้อราวกับนักรบ ก่อนจะหัวเราะเบาๆแล้วพูดเป็นคำได้ว่า มนุษย์ พวกเจ้าคิดว่าพิธีกรรมและกระสุนจะหยุดข้าได้หรือ แล้วมันยกหัวขึ้น ท่องคาถาอาคมเสียงต่ำ ก่อนจะกลายร่างเป็นงูจงอางขนาดใหญ่ ลำตัวดำสนิท หัวชูขึ้นมาสูงจนเกือบแตะห้าง พรานคำไม่ลังเลแม้เสี้ยววินาที ปัง กระสุนสัตตโลหะพุ่งตรงเข้าหัวงู เสียงโหยหวนของสัตว์ประหลาดดังกึกก้อง สะเทือนผืนป่า แสงไฟจากลานบ้าน เริ่มติดติดดับดับขณะที่ใครบางคนกำลังเดินมาช้าๆจากเงาไม้ เสียงสวดมนต์เบาๆดังขึ้น พร้อมเงาในจีวรที่ย่างเท้าเข้ามา หยุดก่อนโยม เมตตายังมีเหลือในโลก หรือไม่ หลังเสียงปืนสงัดลง ทั้งป่าก็กลับเข้าสู่ความเงียบงันที่น่าขนลุก เงาดำของงูจงอางขนาดยักษ์ที่ถูกยิงด้วยกระสุนสัตตโลหะ ยังนอนแน่นิ่งตรงเชิงห้าง ไม่มีใครกล้าไต่ลงไปตรวจดู ทุกสายตาจ้องมองอย่างระแวดระวัง ลมหายใจของพรานคำไอแช่มและไอดูยังคงหอบกระชั้น มันตายหรือยังวะพี่ เสียงไอแช่มกระซิบแผ่วเบา พรานคำไม่ตอบทันที เขาก้มมองปลอกกระสุนในมือที่ยังอุ่นจากการลั่นไกเมื่อครู่ มันไม่ใช่งู มันไม่ใช่เสือ แต่มันก็ไม่ใช่คนอีกแล้ว เขาพึมพำขณะที่ทั้งหมดกำลังจะปีนลงจากห้าง เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นมาจากแนวไม้ไผ่ทางตะวันตก แสงตะเกียงดวงเล็กๆ ลอยมาในความมืด พร้อมกับร่างของพระธุดงค์ในจีวรสีกรักที่ย่างเท้าเข้ามาช้าๆ ด้วยท่าทางสงบนิ่ง พระธุดงค์นั้นคือหลวงตาเพชร พอแล้วโยม เมตตายังมีเหลือในโลกนี้หรือไม่ น้ำเสียงของท่านสงบแต่ชัดเจน ดังก้องท่ามกลางความเงียบ พรานคำหยุดชะงัก หันกลับมามอง ท่ามกลางเสียงหัวใจที่เต้นระรัว หลวงตา มันคือเสือสมิง ข้าต้องฆ่ามันให้ได้ ก่อนที่มันจะกินคนในหมู่บ้านเพิ่มอีก หลวงตาเพชรเดินตรงไปยังร่างงูจงอางยักษ์ที่แน่นิ่ง แต่พอเข้าใกล้กลับพบว่าร่างนั้นไม่ใช่งูอีกต่อไป มันกลายเป็นร่างชายชราในจีวรเปื้อนโคลน ผิวหนังแตกกลายเป็นทาง ใบหน้าซีดขาวและมีเขี้ยวแหลมโผล่พ้นริมฝีปากที่แห้งกรัง ดวงตาขุ่นมัว แต่ยังมีรอยวาววอนฉายชัด เขาเคยเป็นพระจริงๆหรือขอรับ พรานคำถามเสียงสั่น ใช่ เขาเคยเป็นพระ เคยธุดงค์เคยถือศีลเคยบำเพ็ญภาวนาในดงนี้มาก่อนเจ้าเสียอีก แต่เขาหลง เขาเอาอาคมมาใช้สนองกิเลสจนวันหนึ่ง เขาก็กลืนกินจิตของตัวเอง พรานคำกลืนน้ำลาย เขากลายเป็นสมิง หลวงตาพยักหน้าเบาๆ สมิงที่มีจีวรคลุมกาย แต่จิตใจกลายเป็นเสือ วิชาอาคมบางอย่าง ถ้าใช้ผิดทาง มันจะแปรเปลี่ยนเจ้าของไปช้าๆ และไม่ทันรู้ตัว แล้วทำไมท่านไม่กำจัดเขาก่อนที่จะฆ่าคนไปนักต่อนัก หลวงตานิ่งเงียบอยู่นานก่อนจะเอ่ย เพราะอาตมาไม่เคยเชื่อว่าคนจะกลายเป็นสัตว์ได้ขนาดนั้น จนคืนนี้พรานคำคุกเข่าลง มองร่างของพระชาราตรงหน้า ดวงตาคู่นั้นเริ่มไหลน้ำตาช้าๆ แม้ร่างกายจะเจ็บปวดจากกระสุน แต่แววตากลับเต็มไปด้วยการสำนึกผิด ช่วยข้าด้วยท่านเพชร หากเจ้ายอมข้าจะโปรด หลวงตาเพชรกล่าวอย่างแน่นิ่ง ก่อนจะหยิบลูกประคำสีดำสนิทมาพาดรอบคอของร่างนั้น แล้วนั่งลงตรงหน้า เริ่มสวดคาถาแผ่เมตตาอย่างช้าๆ สัตตานัง สมนานัง เมตตัญจะนามามิ เสียงสวดคลอเบาๆ พาเอาไอหมอกเย็นๆ โอบล้อมทั่วร่างพระสมิง รอยแผลเริ่มสมานช้าๆ เลือดหยุดไหล ดวงตาเลือนความขุ่นมัว กลับกลายเป็นดวงตาของผู้ที่เคยบวชเรียนในธรรม เขาจะไม่เป็นอันตรายอีกต่อไป แต่เขาไม่ควรอยู่ในหมู่บ้าน หลวงตาเพชรหันมาพูดกับพรานคำ พรานคำพยักหน้า ข้าจะช่วยท่านกลับไปสู่ดงลึกเช้ารุ่งหน้า ท่ามกลางแสงอรุณสีทอง ร่างของพระชราที่เคยเป็นสมิงนั่งอยู่หลังหลวงตาเพชร บนทางเกวียนเก่าๆ ที่มุ่งหน้าเข้าสู่แนวป่าทางทิศตะวันออก ไม่มีคำพูด ไม่มีเสียง แม้แต่ลมหายใจก็เบาราวกับไม่อยู่ และไม่มีใครรู้ว่าปลายทางของเขาคือที่ใด บางคนเล่ากันว่าเขาถูกส่งไปยังถ้ำอันตรธาน ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่ฝึกตนของพระอริยะในอดีตกาล บ้างก็ว่าเขาสลายร่างไปกลางป่าลึกพร้อมกับบทสวดสุดท้ายของหลวงตา แต่ที่แน่ๆคือตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครได้ยินเสียงเสือในดงพญาไฟอีกเลย ลมเช้าวันใหม่พัดผ่านทุ่งหญ้าข้างหมู่บ้านโนนระวี กลิ่นยาชื้นไอหมอกผสมกลิ่นควันไฟจางๆจากเรือนชาวบ้าน ที่เพิ่งเริ่มจุดเตา การตองนั่งเงียบอยู่ใต้ต้นหว้าหน้าศาลเจ้าปู่พญาไฟ ใบหน้าเธอซีดเซียว มือข้างหนึ่งลูบท้องที่ใหญ่โตใกล้คลอด ดวงตาแดงก่ำแต่เต็มไปด้วยแรงตั้งมั่น ไม่มีเสียงพูด ไม่มีคำบ่น แม้แต่คร่ำครวญถึงสามีที่จากไป เธอเพียงแต่นั่งนิ่ง ท่ามกลางบรรยากาศที่คนทั้งหมู่บ้าน ยังไม่อาจลืมความสยดสยองจากหลายคืนที่ผ่านมา เขาไปดีแล้วใช่ไหมเนม เธอกระซิบเบาๆมองไปยังผืนป่าด้านทิศตะวันตก เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากด้านหลัง ก่อนจะเห็นร่างของพรานคำเดินเข้ามาช้าๆ เจ้าฝืนมาเดินคนเดียวได้ยังไง เจ้าใกล้คลอดแล้วนะ ก้านตองยิ้มบางๆไม่ตอบในทันที เธอมองไปที่ศาลไม้เก่าแก่เบื้องหน้า มีขวดสุราขาววางอยู่ข้างพานดอกไม้แห้ง และลูกประคำเก่า ขาดเส้นหนึ่งวางไว้ ราวกับลืมทิ้งไว้ ข้าอยากมาไหว้ปู่ อยากขอให้ลูกข้าไม่ต้องเจอสิ่งเดียวกับพ่อของมัน พรานคำหยุด หัวใจรู้สึกจุกขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เขานั่งลงข้างๆห่างออกมาเล็กน้อย เขากลับไปแล้วไม่ต้องห่วงอีกต่อไป เขาพูดเสียงเบา ก้านตองหันมามองสายตาอ่อนโยนของพรานผู้เคยช่วยชีวิตเธอไว้หลายครั้ง เธอยิ้มจาง ข้าเชื่อท่านแต่ข้าไม่แน่ใจว่าผืนป่าจะยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆ หรือไม่ เธอพูดพลางหยิบใบพลูที่เตรียมมาจากย่าม ม้วนพร้อมหมากแล้ววางไว้บนพานเซ่นไหว้ คืนนี้เป็นคืนเดือนดับข้าฝันถึงเขาอีกแล้ว เหมือนเขาจะบอกอะไรบางอย่าง ฝัน พรานคำขมวดคิ้ว เขามายืนอยู่ท้ายเตียง ไม่พูดอะไร แค่จ้องข้า เขาน้ำตาไหลแล้วก็ชี้ไปทางป่าลึกพรานคำลอบกลืนน้ำลาย เขาเคยได้ยินเรื่องเล่าแบบนี้มาก่อน คนที่ตายอย่างไม่สงบ มักจะยังวนเวียนเพื่อฝากฝังบางสิ่ง บางทีเขาอยากให้เจ้าทำอะไรให้เขาสักอย่าง เขาพูดเบาๆ ก้านตองพยักหน้าก่อนจะยกมือขึ้นพนม หลับตาแน่น ริมฝีปากขยับช้าๆ ข้าขอให้ดวงวิญญาณของเนมได้พบแสงสว่าง ไม่ต้องผูกติดกับความแค้น ไม่ต้องกลับมาอีก ลูกในท้องข้ายังต้องชดใช้กรรมใด ขอให้ข้าได้ใช้แทนมัน อย่ามีใครต้องตายอีกเลย เสียงลมหายใจของเธอสั่นพร่าแต่มั่นคง พรานคำไม่พูดอะไร เขาหยิบกล่องไม้เล็กๆจากย่ามของตนแล้วยื่นให้เธอ ในนี้มีลูกสะกดที่หลวงตาเพชรทำไว้ให้ตอนอาตมายังอยู่ เขาบอกให้มอบให้เจ้าวันที่ลูกของเนมจะลืมตาดูโลก ก้านตองรับไว้ด้วยมือสั้นๆ เปิดกล่องออกอย่างเบามือ ข้างในเป็นลูกโลหะกลมเล็กๆ ฝังยันรอบด้าน มีด้ายแดงพันรอบ ราวกับจะเป็นเครื่องรางบางอย่าง หลวงตาบอกว่าถ้าเจ้าใช้มันให้ถูกต้อง ลูกเจ้าจะไม่มีวันต้องหลงทาง แม้กลางดงพญาไฟ เธอมองลูกสะกดนั่น สายตาเต็มไปด้วยความกลัวและศรัทธา ในเย็นวันนั้น ขณะที่ตะวันตกดิน เสียงกลองแว่วไกลจากวัดในอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้าน เหมือนเป็นสัญญาณว่าสิ่งชั่วร้ายได้ผ่านพ้น และบางสิ่งได้จบสิ้นลงแล้ว แต่กระนั้นคืนเดือนดับยังวนมาอีกเสมอ ลึกเข้าไปในดงพญาไฟ ยังมีเสียงบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าตั้งชื่อ และในกุฏิเก่าที่เงียบสงัดใต้ต้นยางยักษ์ ยังมีรอยตีนเสือซ้อนอยู่กับรอยเท้าคน
หากชื่นชอบเรื่องนี้ ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube พจนานุกรมผี ไว้ด้วยนะครับ
แค่หญิงสาวที่เฝ้ารอใครสักคน